มาติดตามโครงการของทางภาครัฐนะคะอย่างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะที่มีการประกาศรายชื่อของผู้ที่ผ่านคุณสมบัติกว่า 14 ล้าน9แสนคนนะคะแต่ทางกระทรวงการคลังค่ะย้ำมาสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติประมาณ 8 ล้านคนเนี่ยนะคะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ใน 2 ช่องทางทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ โดยทางกระทรวงการคลังแจ้งข่าวสำหรับผู้ลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถดำเนินการขออุทธรณ์ได้ไปจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ค่ะผ่าน 2 ช่องทางนะคะก็คือขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเว็บไซต์ welfare.mof.go.th ค่ะได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน อีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานค่ะได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธกส.สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครศาลาว่าการเมืองพัทยาตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงาน ส่วนผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาตรวจสอบสิทธิ์หรืออุทธรณ์ได้ด้วยตนเองนะคะก็สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์หรืออุทธรณ์แทนได้ค่ะ
ด้านนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.เปิดเผยว่าหลังมีการยื่นขออุทธรณ์แล้วหากประสงค์จะขอตรวจสอบหรือขอแก้ไขข้อมูลก็ขอให้ติดต่อที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ลงทะเบียนหรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติกำหนดเพื่อขอปรับปรุงหรือว่าแก้ไขข้อมูลกรณีที่ข้อมูลไม่ตรงหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องติดต่อดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้สำหรับจำนวนผู้ที่ผ่านคุณสมบัติมีการตรวจสอบสิทธิ์ยืนยันตัวตนแล้วยังมีข้อมูลของวันศุกร์ที่ 3 มีนาคมนะครับก็คือออกมาจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยกว่า 1,740,000 คนจากจำนวนผู้ที่ผ่านคุณสมบัติกว่า 14,900,000 คนส่วนผู้ที่ขอยื่นอุทธรณ์นั้นมีจำนวน 497,000 คนครับจากจำนวนประมาณ 8 ล้านคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติครับ
ในส่วนของผู้ที่ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวเองผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเว็บไซต์ welfare.mof.go.th ค่ะในวันถัดไปหรือสามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานจากนั้นค่ะจะเริ่มใช้สิทธิ์หรือใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ 26 มีนาคมนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 มีนาคมก็จะสามารถใช้สิทธิ์ตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดได้ในเดือนถัดไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ